นั่นนั่นน่ะได้นี่นั่นน่ะ
โดยเพราะว่ามันเป็นอันนี้
เบิ่ง หัน
มันออกอันนั้นมันได้ออกหนอมีหากมันนำเนาะ ดินทางนั้นก็งามอยู่ทรงสิได้อยู่ดอก <laughs> อืม
นอมันสิออกนี่นี่
กำลังขึ้น
อืม
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อมื้อนี้ก็มาอยู่ที่อ่า สวนแม่ผู้วงเพิ่นเผานั่นแหละพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็มา อ่า ซื้อหัวข่าเนาะพี่น้องเอ้ยซื้อหัวข่าไปให้ทางป้านางเพิ่นเนาะโทรหาป้านางก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยว่าสิไปให้ก็จักเพิ่นอยู่ไส อ่าสิถามอันผู้วงอยู่ว่าเพิ่นเห็นเพิ่นบ่อยู่ดินใหม่หรือว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าโทรหาแชตหาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นก็เนาะ <laughs> แบบว่า สิถามเพิ่นว่าอยู่ดินใหม่บ่หรืออยู่เตาถ่านหั้นนะเพราะว่าแม่เพิ่นให้ให้มาซื้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาซื้อให้เอาไปปลูกหั้นแหละอยู่ดินเพิ่นก็ยังบ่มีหยังเนาะกอหน่อไม้มีแต่กอหน่อไม้หั้นแหละ เครื่องกินแบบยังยังยังบ่มีโดยเดี๋ยวสิไปเบิ่งเลยพี่น้องว่าเพิ่นขุดแล้วบ่เพราะว่ากำลังไปขุดเนาะ ในสวนนี่ก็จะมีหัวข่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาซื้อก็พอได้ปลูกหั้นแหละ โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว้าผู้ บรรยากาศอยู่ดินเพิ่น <laughs> บดอีหลีมื้อนี้เนาะคือฝนสิตกนี่เนาะ อืม เด้เพิ่นอยู่ทางพี่พี่น้อง ได้อยู่บ่ต้นข่าต้นขอมนี่เนาะ
แต่วัน ไม่ถ่ายก็ย่านะมัว
โดย อืม โอ้เพิ่นมาทางนี้บัดนี้ อ้าวสบายดีเด้อ
สบายดี
อ้าวอันมันมันเป็นแบบนี้บ่บ่ได้เป็นต้นบ่
แล้วอันนี้มันอ่อนเลย
อืม
นี่แล้วมันเกิดนะ
แบบนี้บ่เกิดงาม
อืม
แบบนี้บ่เกิดงามแต่ว่า <laughs> บ่
เกิดเป็นนอหันเด้ อืมเอาไปปลูก
อ้าวอันอันนี้บ่แม่นบ่ซะอัน
นี่ก็ไม่
เออ นี่ก็เป็นอยู่ เราก็บ่รู้เพราะว่า <laughs> อันมันอันนั้นเดะอันว่าพืชอันนั้นพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นต้นสูงๆเห็นเพิ่นเอาไปปลูกเนาะ
หันเด้นอมันมันก็เกิดเป็นนอแล้วกูซับนอมันอ่อนแล้วนะ
อืม สับมันออกแล้วก็ได้บัดนี้เนาะ
บ่เอาอันนี้
บ่เอา
บ่
ได้แล้ว
นี่นี่เป็นตาเอาอยู่ปกติ
จักแล้วเราก็บ่รู้แหล้วซื้อเพิ่นปลูกอือเบิ่งได้เจ้าก็เนาะอันมันบ่ติดหั้นนะ แบบนี้นี่โทษสิคักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นนั่นน่ะได้นี่นั่นน่ะ
อืมโดยเพราะว่ามันเป็นอันนี้
เบิ่ง หัน
มันออกอันนั้นมันได้ออกหน่อมีหากมันนำเนาะ ดินทางนั้นก็งามอยู่ทรงสิได้อยู่ดอก <laughs> เด้
นี่มันเอาอันนี้ดิ
อืม นี่อืมมันมัน
มันมัน มันคุดหญ้าอันนี้ดินมันจะแข็ง
ยาม ยามนี่มันอันนั้นแหละเนาะ
ว่าอันเดินหกพูนอย่างนั้นนะ
ใบมันอันนั้นเบิดเลย เดือนนี้ก็ได้คือกัน เพราะว่าเพิ่นมีน้ำแล้วเด้ ถ้าเรารดเพราะว่าเพิ่นไปทุกมื้ออยู่ได้ มันก็มีหัวแหละ มันก็ต้องหาแนวปลูกหั้นแหละเนาะ มื้อนี้ยังบ่ทันเข้าไปค้นไม้บ่มื้อนี้ <laughs> เออว่าสิไปอยู่
ว่าสิไปอยู่ ทำทายเครื่องไป
อืม มันอันนั้นแหละมันหาวเนาะ เออ เบิ่ง มันก็หักแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็เป็นอยู่ดอกไปซับใส่เนาะพี่น้องไปซับใส่ทางหลุมมันนี่แหละ เด้ มีถุงยางใหญ่บ่ใส่ถุงยางใหญ่ให้เราดู
นี่ไง
อืม
ไอ้เห็นยังยิงนะ
หน่อนี่แซ่บซับกินเนาะ ซับอ้อมได้อันนี้เห็นเพิ่นเฮ็ดเลย
จะเลื่อน
อ่ะสบายดี
จะเลยเป็นตะปูกะ มันจะต้มใส่แกง
อืมเอา
ฮัลโหลได้ยินอยู่บ่ฮัลโหล
ใส่ก่อน Hello Hello <laughs> สบายดี
สบายดีแม่
อ่ะ นั่งเข้าบอก
อ่ะสบายดีทางน้องเลก็ได้
สบายดี
อันนี้เห็นนะความเก็บหัวขาอยู่เนาะ
บ่ได้ยินก็ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นั่นแหละ
ใส่ถุงนี้ก็ได้ เพราะว่าเอาไปแล้วก็ให้เพิ่น
แต่ตอนนี้นะปลูกได้อยู่นี่เดนอมันนี่
ให้เพิ่นเลือกปลูก อันต้นน้อยก็ได้ติตัวบ่มีหางได้บ่
มาซื้อหยังน้อมื้อนี้น้อ
เอาชื่อหัวขา
ไปเฮ็ดเพลอ
เอาไปปลูกนี่แหละเอามือ
โอ้ยเนาะเสียงข่อยแท้เนาะ
ตรงนี้ เอาไปปลูก เอาไปปลูกกว่า
ไปทางใดอีกแล้วน่ะ
มันเลาะเบิ่ง
หาเบิ่ง หยอกกันแบะกันมานี่เลยเนาะ
อืม ต้นอันนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าต้นนี้ยังก่ออันนี้เพิ่นเอิ้นนะ
ของอ่อน
ฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นหมากอิหยังพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าห่วงห่วงนะเนาะ แต่ว่า ทางฝั่งลาวเรานี่เพิ่นปลูก
นี่ค่ะอันนี้ก็ได้
อืม ใบมันน่ะเจ้าตัดบ่หรือว่ามันหล่นเองมัน
ห่านคือชับแล้วเด้นี่โอ้
ตัด <laughs>
เอาไปจะทางแล้วก็หดมันยังละยังละเกิดเองมันเด้อ
อืม บ่
มาเอานี่แล้วเลยเอาไปสุกพื้นมันเลยเนาะ
นอมันนะ
ผมเป็นสุกพื้นสุกกัน ยังก็ไม่ยังก็เขาอื่น
ไม่ตู้ ไม่กระท่อมกระแทม
ไม่กระท่อมกระแทมบ่
กระเทอะ ปลูกกระท่อม ปลูกตูบมันปลูกกระท่อมได้
มันดินแข็งเนาะ
มันอัน เฮาไปปลูกแล้วมันยังยังออกเองมันนอมันนะ
อืม
เมื่อรดน้ำแล้วก็
ก็คิดว่าเอาเป็นใบน่ะเลยสะดอก
บ่มันอันนั้นมันเราตัดแล้วเด้เป็นใบก็ได้คือกัน
โอ้ยการการวะ อีเวนอยกูเอิ้นอีการย้อน
แต่ว่าเราตัดแล้วมันเอาแบบนี้ก็ได้นี่มันจะเกิดขึ้นเอง
มัน
แม่เพิ่นก็เอิ้นหาอยู่เพิ่นไปละหาหล่อลิ้นเฉย
อันนี้นะจักเพิ่นเอิ้นกกอิหยังบ่เอิ้นกกอิหยังเกาะค่อยลืมเลย
ใช่
อันนี้หั้นนะเอิ้นกก
จักบ่ฮู้นี่เจ้
เอาที่ว่าลิ้นเอามากินน่ะเด้
บ่แม่นตัวนี้น่ะ
บ่
เบิ่งแหน่ซนอยู่ดีเบิ่งแหน่ขี้ดื้อใช่ดะ
ใหญ่ไวเนาะแบกอะนี่
อืม
อืมเอาไปแล้วก็ซับใส่รถพี่น้อยเนาะคักแล้วอันนี้
อันจับนี่นี่
นี่สิไปหาเราเลยบ่
ฮะ
พูดอ้อมๆในนี้แล้วก็ทม
แล้วก็ให้อันป้ายนี่คืออยู่เทิงเนาะ
อืม
คือเก่านั่นเนาะ
อันนี้นี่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  นอมมันสิออกนี่นี่นี่
อืม กำลังขึ้น
อืม
ใส่เข็มหัวป้าคักได้นะ
ออกเลยนี่ มันสิป่งแล้วนี่นี่
ว่าถ้าเราอยู่บ้านชายบุญเนาะเพิ่นเห็นแม่นบ่
แม่น
อืมว่าโทรหาก็บ่ได้พี่น้องเนาะบ่ฮู้เลยว่าสิไปหาอยู่ไส
นี่นี่เด้มันป่งแล้วนี่
เวลามีเวียกหั้นโทรหามันบ่ได้ อันนี้ก็ป่งขึ้นแล้วนี่
เดือนหกนี่ก็มันก็ ป่งนอแล้ว
เวลาฝนตกต้องสิงามเนาะแต่ว่าอันนี้มันมันยามแล้งเลย <laughs> รดก็บ่ไหว
เออแม่ฝนตกมื้อเช้านี่จะบ่ได้หลอกมึงหน่อไม้
โอ้ย เห็น คนจักเม็ดจักนี่
โอ้ยฝนตกช่องน้อย
ปอกแป๊กปอกแป๊ก
เอามื้อวานนี่เด้มื้อวันเสาร์หั่น
เดียว
มันตกน้อยเดียวหนึ่ง
หน่อยเดียวแหละ
พอแต่ดินซุ่ม
ตก ตกหน่อยเดียวใหญ่ใช่บักหลาย
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปดินใหม่บ่เพิ่นน่ะมื้อนี้นะไปอยู่บ่
ฮะ
ไปดินใหม่อยู่บ่
ยังบ่ได้ไปสิไปเข้าไปเอาพื้นก่อน
อืม
ครับเอาไม้ตูบไม้ตี
โดย
ขนเอามาไว้อันเข้มทางแล้วก็ รถเขาไปแก้แก้ไปให้
อืม ไม่เอาเอาไม้อันนั้นแหล้วเพื่อสิได้ไปเฮ็ดเนาะกระต๊อบก็ได้
โอ้ยคิดว่าแบ่น้อยเนาะ
เด้อ เสาน่ะยังอยู่ติจะไปน่ะยังบ่ <laughs> เด้อยันว่าไปแต่บ่เห็น
เป็นอย่างนั้น
<laughs>
มันอยากอันมันอยากแตก
อืมมันมันตากแดดเฮ้ยเนาะ
มันแดด
ตากแดดแล้วมันแตกครึ่งเลยนะ
ไม้
มันยาก
ไม้ผัดไม้แนวบ่อันนั้นซ้ำไม้กระด้าวซ่า <laughs> มันอึดไม้เสาก็ได้
อ่ะ
งามอีหลีเนาะอันนี้ เบิ่งแหน่พี่น้อย เอาไปปลูกคักแล้วอันนี้
พ่อบัดนี้
พอบ่
เออ
ยันสิเบิดเนาะเอาใส่ให้เลยจ้ะนะ <laughs> เออใส่ๆบ่เป็นหยังดอก อืม
มันนี่เป็นของเฮายังเพิ่นเรา
มันบ่แม่นของเรา
นี่ก็ปันเขาไปปลูกคือได้อีกแล้ว
ปันกันปลูกหั้นแหละเนาะบ่ว่าหยังติบ่ได้อันเอาไปอันเป็นเปล่า เพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้วันอาทิตย์มาบ่
อยากที่มาอยู่แล้วว่านี่ได้ว่านว่านนั่นนั่นดี
อืมอยากเอาไปปลูกเด้
ที่
วานยังแม่
หวานจอด
วันจอดอ่ะ
เอาไปปลูกได้บ่
ที่เป็นพี่ช่าง
แม่ปลูกแน่แม่
ซับเลยบ่ซับใส่เลยบ่
อันนี้แหละตีเวลาข่อยอันเป็นอันอันนั้นเด้
นี่เด่น
เป็นประจำเดือนแล้วข่อยอันเอาอันนั้น เอาไปต้มกินน้ำมันหั้นนะแล้วมันเศร้าได้
ยัง มันดีอันนั้นอันนี้นะเวลาอันออกลูกแล้วไปต้มกินมันจอด <laughs> ไผไปกินตอนนั้น
อันนั้น ค่อยกินได้
บ่แม่นแนว
นี่เด้ไม่ทงใช่ทงไม่ตี
อาสิเอาไปปลูกอยู่เรือนก่อนอันหวานจอดพี่น้องเนาะอันนี้เวลาแบบคลอดลูกออกมาต้มกิน
เพิ่นแล้วบ่ฮู้ข่อยละกิน
ตอนนั้นก็ได้อีลานั้นไม่ได้อันกูบ่ฮู้กูก็ได้
บ่
อีหลีได้แม่จะบ่เชื่อเฮาบ่อันนี้ก็บ่เชื่ออันนี้ก็บ่เชื่อ
อ๋อ บ่เคยกิน
เชื่อยัง
เดี๋ยวเฮากินอันนี้เฮาเป็นเจ็บท้องเป็นเมนนะเฮากินแล้วเศร้าเลยนี่นะเอาไปต้มกิน
บ่แม่นแนว ยังบ่เคยกินเนาะบ่รู้แหละ
เขา
เด้
เขาได้ลูกได้เต้าแล้วต้มกินคืออันแม่พระทับแม่เว้าน่ะ
ก็ข่อยเคยกิน
ไผได้ลูกก็แบบ
แถวบ้านแถวบ้านเราหัน
กินแล้วมันจอดบนเฮาเจ็บเพิ่นเด้
เพิ่น เพิ่นคลอดลูกว่ะ เอาไปเมี้ยนแล้วเสียดายพี่น้องเอ้ยเนาะเวลาหานี่ยากยาก
เขาอัน เขาได้ลูกได้เต้าแล้วต้มกิน
พังใส่ดินก็ได้บ่หรือว่าเป็นขุเป็นหยังบ่
ใช้คู่ก็ได้ใช้อัน
หรือ
ขี้ดินก็ได้
อ๋อ
ว่าเราจำผิดหรือว่าคนละหวานเนาะ
ใช้อันนั้นเด้
คน อือ
ตามแคมหัวมึงอันเฮือนมึงอันเด้
เออ เป็นหวานจอดพี่น้องเอ้ยสมุนไพรดีอันนี้
เฮือนแถวบ้านแถวบ้านเราอันได้ลูกก็เราเอานี่เขาสั่งเฮือเราเมื่อเฮือนเราเมื่อให้
อ้าว มันคือหลายแท้ทางในพู้ก็มีบ่
อ้าว ปลูกเนาะว่าก็หลายแหละ
มืดยาเพียงมันเด้แค่น่ะ
อืม ใช่ๆ
มันยังไง
มันก็อยู่แบบนี้เนาะมันก็บ่มีใบว่ะ
พอแล้ว
โอ้ยใบมันตายแล้วก็ยามนี่แหละ
มันแห้งเนาะตัวก็สร้างว่า
ยามนี่ก็ใบมันก็ตายมันอันนั้นน่ะ
<laughs> มันยามแล้งก็บ่มีแล้วโกผักคะก็ออกใส่เนาะเกิดเฉย
รดน้ำมันแอร์ละ
อืมโอ้ได้เต็มได้เต็มกระเป๋าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่จักอันนั้นเนาะ
จะได้เป็นตะปูตะปูจะได้เป็นผู้เป็นแค่ต้มแค่แกงมันหามันบ่อยากเห็นละแต่ก็แถวนี้มันก็ลายหนึ่ง
เวลาฝนตกพู้นแหล้วจั่งขึ้นเนาะ
อืม
ยามฝน
ต้องพ่นน้ำมันแล้วมันนั่นอยู่แล้ว
อืมสิลองไปปลูกเบิ่งไปไปซับใส่แถวนั้นแหละ
ขุดขุดดินเอ็นอ้อมอ้อมแล้วก็
อืม
เอานี่ลงแล้วก็ถมแล้วก็หด
รดน้ำเนาะคงสิงาม
นี่ก็ยังเอาไปปลูกได้นะคะมาเดินหกก่อน
ไปหาอยู่ดินเพิ่นก็จักสิเห็นหรือบ่แล้วป้านาง
เอาไปแล้วได้ก็จะโดง
ไปเรื่อยๆแล้วเพิ่นน่ะ
อัน
<laughs> โทรหาก็บ่ได้ป้านางเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
อันนั้น
หึ
อุ้มมาอีกแล้วอุ้มมาอีกแล้ว
ชนะงไป ไปกับ ชนะไปกับประโดง
มาพี่อาม
นี่ไปกับประโดงละ
มานั่งมานั่ง
ไปกับประโดงอันปะนางนั่น
เจ้านี่ก็เว้าไปมั่วเลยเนาะ
บ่อืม
ป่าดวงประเดียงไปแล้ว
มีหวานจอดนำเด้อพี่น้องเนาะนี่อันอันนี้จะเป็นหวานจอดเนาะ
อืมยังบ่เอาออกอยู่ถ้าไปปีหน้าบ่นี่นะ
อันนี้มันเป็น อันนี้เป็นกก แต่เก่ามันเนาะแต่เก่ามีใบ เดี๋ยวมันไปขึ้นหั้นแหล้ว ได้หลายเติบเนาะคนชายก็ได้ปันกันปลูกหั้นแหละ
การ
เบิ่ง
โอ้คืออันนั้นใช่วะ
บรรยากาศก็แบบเย็นๆเนาะ
สองสามคำไปสี่ห้าคำไปคนแรก
อืม
พุดคุ้มพุดคุ้มมากะ มันดินแข็งไม่ง่าย
บ่มื้อมื้อนี้เพิ่นคงสิบ่ทันดอกเนาะ
ก็น่าจะแข็งอยู่
บ่ทันบ่มื้อนี้
ว่าท่านน้องมัน
อืม
ไม่ตาเขาเอาไม้หันแล้วเอา
มีแต่ทันแต่เอาไม้ออกแต่ป่าเนาะ
ตัดไว้
เพื่อสิไปปลูก <laughs> มันบ่ทันดอกเพราะว่าไม้ยังบ่ทันเอาไปอีกเอาเอาบ่ได้เอาใส่ล้อบ่จ้างเอารถไถบ่แก่ไป
อืมเอาจะจ้างใช้เขาแก้ค่ะ เอาตัวนี้ก็เอา
อืม อันนั้นก็ไม้ไม้แป้นอันนี้ก็แม่นบ่ไม้แป้นตัวนี้แม่นบ่
อืม
ลองเอาไปอั่นปูเบิ่งเนาะบางทีมันได้อยู่
ตัวนี้ก็เสียไปพร้อมกันเลยบ่แม่หรือแนวใด
ไม้มันเก่าเลย
เอาไปพร้อมกันให้แล้ว
ไม้ไม้อันไม้กระตอกกระตุบกระตอบ
แล้วเอาไปคนละอันดู
เจ็บท้องเถอะว่าบัดนี้
เอาไปอันเทื่อเดียวเลยหั้นนะเนาะก็นั่นแหละมันจั่งไวนี่ เอาไปเทื่อละแนวมันก็เพื่อสิแล้ว ใครแล้วเราเฮ็ดได้อยู่ ค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละ
ไปหาป้านางเลยบ่
พังเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิโทรหาอีก ไปแล้วย้านบ่เห็นเพราะว่าเราไปบางทีเราก็ไปแหย่มดแดงไปหยังบ่เห็นเรา
มาเห็นนะได้ไปแล้วก็จะโดงนั่น
แม่นไปอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ในดินเพิ่นหั้นนะ เดี๋ยวเพิ่นเข้าป่า
ไปพอเดียวก็ไปเอ็ดอันอ้อมโหอยู่เลยอันแน่บนก็มัน ตลอดก็เอาตะนางแก้ตะนางไปแล้ว
อืมซอยไปซอยบ่บนบ่จัก
แก้ตะนางมาแก้ตะนางไปเต็มรถ
คือว่าไปเห็นละคู่อะหยังแหละว่า
อืม อาจจะไปซอยหั้นแหละค่ะเบิ่ง เพราะว่ามันบ่นั่นโอ้ ก็อันนี้แหละเบิ่ง งามอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีเลย ดินใหม่ซ้ำ <laughs> ไปทดลองดินใหม่ปะนาง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิมีหรือบ่เบิ่งบ่ได้เอาเงินมาซ้ำบ่จัก สาวไปพันหนึ่งได้บ่ฮอดสามสิบซ้ำสาวไปพันก็ได้ติเนาะ
อืม อืม
<laughs> นับมาก่อนเด้อนับมาก่อนพี่น้องเอ้ยเงินใบน้อยนับยากดิ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสองพันหนึ่งอ่ะ สิบสองพันนั่นแหละ ซื้อหัวข่านำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะปันกันปลูกหั้นแหละต่างปันนำ
ขอบใจ
โดยเอาไปปันให้ป้านางปลูกเนาะว่าจั่งใดเพราะว่ายามนี้มันมันก็เป็นอยู่ดอกเพราะว่าแถวนั้นมันสุ่มเนาะมันสุ่มมันนั่นเด้
นั่นนะ ปลูกอันหดน้ำอ่ะ ฮะ
ลิ้นก็บ่มาบ่มีคนจับกล้องให้เฮา
ลินบ่มานำบ่มื้อนี้บ่มาอ๋อวันอันนั้น
บ่มาครับ
ตีอันเด็ดจับกองฮะ
นี่สิไปหาป้านางอยู่แล้วนี่จักป้านางสิอยู่หรือบ่ ว่า
เขาไปแล้วนะแต่เช้าพุ่นนะ
แม่นไปหั้นแหละแต่ว่าย้านบ่เจอลองสิโทรหาเบิ่งอีกก่อน เอาหัวข่าไปให้แหล้วกระเทินซื้ออะไร ย้านเพิ่นบ่ไปอีกมื้อหน้านะย้านว่าพักเนาะ เอาเดี๋ยวเราก็สิไปหาป้านางก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่าอันสวยแหละตอนนี้ก็ได้หัวข่าก็ได้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งหัวข่าทั้งหวานโจด <laughs> สองอย่างเลย อืม
อยู่จะไม่เอาเขามานะ
เดี๋ยวกับสิไปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะเอ้าสบายดีเด้อผู้วง
สมิก็ชวนมาแหละสบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาแวะขอซื้ออ่าต้นหัวข่าพี่น้องเอ้ยไปให้ทางป้านางเพิ่นปลูกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่มีหยังเลยในดินเพิ่นเนาะมีแต่อ่าก้อนไม้หั้นแหละ <laughs> โดยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี